สวัสดีจ้า Welcome to In My Room <laughs> ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมา reaction เพลงกันนะคะ นั่นก็คือเพลงที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะคะ In My Room นะคะ ของ Be My Boyfriend ทู อันนี้เป็นเหมือนกับว่าเขาแยกเป็น unit กันใช่ไหมแบ่งต่อเอ่อ Be My Boyfriend ทู เนี่ยจะมีทั้งหมด หก คนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือน unit แยกออกมา เพลง In My Room เนี่ยก็จะเป็นของบุ๋นของทะเลแล้วก็ของมาร์คส่วนอีกเพลงหนึ่ง Overtime ก็เป็นของพี่คชา พี่ซี แล้วก็ทอมมี่ ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันเลยดีกว่า อยากฟังแล้ว อืม
คุณรู้สึกใช่ไหมว่าผมนั้นมองอยู่
อืม
แค่มองดูก็รู้ว่าคุณคืออาคิด
หืม
Lady ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้มากับใครอยู่กับผมก่อน ช่วงนี้กลางคืนนอนคนเดียวมันหนาว
โอ
ผม้ว่าจะดีถ้ามีคนข้างกาย Right now ให้ผมช่วยคุณไหมจะโอบกอดคุณไว้ให้คุณผ่านคืนนี้ โอ้ คนดีคืนนี้จะคงไม่ได้ต้องไปที่ใดคงไม่เป็นไรหากจะชวนคุณเข้ามาในใจได้ไหม Let me take you to paradise ได้เปล่า In my room In my room
เฮ้ย
Just you and me tonight. Come on, come on. So baby, come on, come on.
เฮ้ย
Just you and me tonight. Lay down with me till the sun.
เดี๋ยวก่อน เราพยายามจะหยุดตรง ตรงที่มันหล่อๆนิดนึง เราจะบอกว่า ดนตรีเพลงนี้แบบอินเตอร์มากเลยนะ แล้วจังหวะคือ ใส่ท่าเต้นได้เลยอะ จังหวะเพลงนี้คือใส่ท่าเต้นเป็นแบบเท่ๆแบบบอยแบนด์ได้เลย เออทำเป็นโชว์ได้เลยเพลงนี้น่าสนใจ แล้วก็การออกแบบคำร้องอะแบบ การเล่นคำเล่นเสียงของแต่ละคำอะ เฮ้ยน่าสนใจ
ผมไม่ได้เล่นนะคุณรู้ไหมก็ผมจะทำให้คุณคลั่งไคล้ดู anything that you would like แล้วคุณจะไปกับผมหรือเปล่าก็เพราะว่าคุณนี่ look so nice Let me be your specialized Lay down with me and we will stay all night ช่วงนี้กลางคืนนอนคนเดียวมันหนาว
อืม
ผมว่าจะดีถ้ามีคนข้างกาย Right now ให้ผมช่วยคุณไหมจะโอบกอดคุณไว้ให้คุณผ่านคืนนี้
เฮ้ยดี
โอ้ คนดีคืนนี้จะคงไม่ได้ต้องไปที่ใดคงไม่เป็นไรหากจะชวนคุณเข้ามาในใจได้ไหม
ลงน้ำด้วย
Let me take you to paradise ได้เปล่า In my room In my room Lady, just you and me tonight. Come on, come on, so baby, come on, come on, lady, just you and me tonight.
เฮ้ย
Lay down with me till the sun comes up. Oh come on baby เชื่อใจกันได้หรือเปล่า
เพลงนี้ดีมาก
Be my lady จะให้กันได้หรือเปล่าอยู่ข้างฉันไปด้วยกันจะไม่ทำให้เหงาแล้ว from now on
อู้
คนดีคืนนี้จะคงไม่ได้ต้องไปที่ใดคงไม่เป็นไรหากเธอชวนคุณเข้ามาอีกใจได้ไหม Let me take you to paradise ได้เปล่า
อุ๊ยอันนี้เหมือนเหมือนแบบช่องที่มองผ่านประตูอะ
ไปต่อกันไหม
ตาแมวปะเขาเรียกว่าอะไรอะ
Baby ไปต่อกันนะ Lady yeah Let me take you to paradise ได้เปล่า In my room In my room
อู้ อย่างเท่ เอา ชวนเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูทำไมอะ
คนดีคืนนี้จะคงไม่ได้ต้องไปที่ใดคงไม่เป็นไรหากเธอชวนคุณเข้ามาอีกใจได้ไหม Let me take you to paradise ได้เปล่า In my room In my room
ดี เฮ้ยเราชอบเอ้ย เมื่อกี้มีท่อนหนึ่งที่ใครร้องนะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะ ชอบความแบบว่าใน เอ็ม วี จะมีดีไซน์ที่เหมือนออกแบบให้ใช้เลนส์ที่เหมือนกับว่าเวลาเรามองผ่านช่องประตูว่าแบบมีใครอยู่หน้าห้องเราอะเออ มันก็ดูลิงก์กับเพลงดีนะ ดีเราชอบ อย่างที่เราบอกไปเราชอบแบบว่าเหมือนคำภาษาไทยอะเวลาเราร้องอะบางทีเพลงเพลงที่เราได้ยินส่วนใหญ่ในแบบ เพลงไทยอะ มันจะค่อนข้างเหมือนกับคล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิมอะเหมือนถ้าเป็นคำนี้ก็จะ ปกติแล้วก็จะออกเสียงแบบนี้แล้วลงมันมันคล้ายๆเดิมอะอันนี้มันดูเหมือนมีอะไรแบบที่มันแปลกใหม่อะ เออถ้าฟังผ่านๆนี่คือแบบเหมือนเพลงเกาหลีเลยนะ ดูไม่ซ้ำดี
คุณรู้สึกใช่ไหมว่าผมนั้นมองอยู่ แค่มองดูก็รู้ว่าคุณคืออาคิด Lady ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้มากับใครอยู่กับผมก่อน
เฮ้ยเขามีเสน่ห์มากเลยนะ
ช่วงนี้กลางคืนนอนคนเดียวมันหนาว
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแบบมันนาวอ่ะ <laughs> แต่เราร้องไม่ได้ทุกคน <laughs> ตลกว่ะ ตลกตัวเองนะไม่ใช่ตลกเขาเฮ้ยแต่แบบ คำลงท้ายมัน ได้
จะดีจะมีข้างข้างกาย Right now ให้ผมช่วยคุณไหมจะโอบ
มันหนาว right now you know
กอดคุณไว้ให้คุณผ่านคืนนี้ โอ้ คนดีคืนนี้จะคงไม่ได้ต้องไปที่ใดคงไม่เป็น ไรหากเธอชวนคุณเข้ามาดีใจได้ไหม
หุย
Let me take you to paradise ได้เปล่า In my room
เดี๋ยวเขาจะมี concert ใช่ป่ะ Be My Boyfriend อ่ะ
Come on lady just you and me
อยากไปเลยอ่ะ
Come on so baby come on
อยากเห็น stage เพลงเนี้ย
just you and me
มีท่าเต้นไหมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะมี concert ใช่ไหม Be My Boyfriend สอง น่าไปนะ เราเราเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ย เป็นเพลงที่แบบ จับตาดูอ่ะ น่าน่าติดตามอ่ะ ด้วยเมโลดี้ด้วยจังหวะด้วยแบบ beat ของเพลงอ่ะ มันดูน่าจะทำโชว์ได้ออกมาแบบเท่มากเลยอ่ะ อยากดู stage ของเพลงเนี้ย จะมีไหมใน concert คือมีอยู่แล้วแหละ แต่จะมีท่าเต้นไหม อยากให้มีอ่ะ อยากดู ขอร้อง
ผมไม่ได้เล่นนะคุณรู้ไหมก็ผมจะทำให้คุณคลั่งไคล้ดู anything that you would like แล้วคุณจะใส่ผมหรือเปล่าก็เพราะว่าคุณ
ไปหรือเปล่า
Nice Let me be a specialized Lay down with me and we will stay all night ให้ผมช่วยคุณไหมจะโอบกอดคุณไว้ให้คุณผ่านคืนนี้ โอ้ คนดีคืนนี้จะคงไม่ได้ต้องไปที่ใด
คืนนี้มันหนาวทุกคน แต่ว่าลงไปอยู่ในน้ำสุดยอด
ไม่เป็นไรหากเธอชวนคุณเข้ามาดีใจได้ In my room In my room So baby come on come on lady just
ชอบ
me tonight
ชอบ
Come on so baby come on
มือสวยมาก
lady just you and me tonight Lay down with me till the sun comes up Oh come on baby เชื่อใจกันได้หรือเปล่า Be my lady จะให้กันได้
ชอบมาก ชอบมาก ชอบแบบ อันนี้มาก
จะไม่ทำให้เหงาเลย from now on คนดี
นี่ไงท่อนนี้ไง ชอบ ชอบเสียงของทะเลท่อนนี้มาก ดี อุ้ยแล้วก็ชอบที่เขาใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปด้วย อินเตอร์มาก เลิศ
จะให้กันได้หรือเปล่าข้างฉันไปด้วยกันจะไม่ทำให้เหงาเลย from now on คนดีคืนนี้จะคงไม่ได้
ขนลุกอยู่นะเอาดี
คงไม่เป็นไรหากเธอชวนคุณเข้ามาดีใจได้ไหม Let me take you to paradise ได้เปล่า In my room In my room ไปต่อกันไหม Baby
ๆ In my room จบอย่างหล่อ ว้า เขาปิดประตูใส่หน้าฉันทุกคน
ไรหากเธอชวนคุณเข้ามา
เดี๋ยวก่อน งงตัวเองแบบ เวลาดูต้องดูแบบ ว่าเขาทำสายตาแบบนี้ไงฮะเออเวลาเรามอง <laughs> ก็สรุปนะคะ จากที่ที่เราได้ดู เอ็ม วี นี้นะ สรุปก็คือภาพรวมชอบ แล้วก็ชอบบีทของเพลง ชอบการดีไซน์คำร้องอะไรเงี้ย เออ มันดูมีเสน่ห์ แล้วก็ดูแบบดูใหม่ แล้วอย่างที่บอกไปว่า เราค่อนข้างคาดหวัง ว่า concert ที่จะถึงนี้ เพลงนี้จะมี ท่าเต้นเท่ๆ หรือว่าโชว์เท่ๆ เพราะว่ารู้สึกเพลงมันได้มากเลยอะ ถ้ามีท่าเต้นนี่มันจะดีมาก เราอยากดูนะ เฮ้ย จัดเมื่อไหร่ concert อยากไปจุง มีใครที่เป็นแฟนคลับ Be My Boyfriend ไหมคะ แล้ว concert จะไป ใครจะกดบัตรบ้าง น่าจะได้เจอกันนะคะ <laughs> โอเค สำหรับ เอ็ม วี นะคะ Reaction เอ็ม วี เพลง In My Room นะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง FEELFERN ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย